สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ OTOP Today ลพบุรีนะคะ กับพวกเรานักการตลาดรุ่นใหม่ OTOP New Gen คุณผู้ชมห่างหายกับคุณผู้ชมไปประมาณเดือนหนึ่งได้เนาะไม่รู้คุณผู้ชมคิดถึงเราหรือเปล่าแต่เราคิดถึงคุณผู้ชมตลอดเวลา วันนี้คุณผู้ชมค่ะแนะนำนิดนึงน้องกาดเป็นนักการตลาดรุ่นใหม่ อีกคนนึงที่จะมาเสริมทัพเนาะในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ โอท็อปของเรานะคะ แต่วันนี้เรามาที่ไหนน้องกาดวันนี้เรามาที่
วันนี้อยู่ที่ค่ะ ชุมชนหมู่บ้าน
บ้านเกาะหมู่ห้าตำบลโก่งธนู จังหวัดลพบุรีคุณผู้ชมบ้านที่ฉันเองคุณผู้ชมค่ะที่นี่มีอะไรดีอยากจะพาคุณผู้ชมไปดู แต่ว่าไปน้องกาดเข้าไปดูกันค่ะ อากาศร้อนขนาดนี้พัดก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะถ้าเราออกออกนอกพื้นที่เนาะน้องกาดเนาะคุณผู้ชมค่ะที่นี่จะเป็นศูนย์เรียนรู้บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ของกรมการพัฒนาชุมชนด้วยคุณผู้ชมและที่สำคัญเป็นศูนย์โอท็อปโอท็อปพัดจักสานซึ่งรวบรวม พัดมาชาวบ้านนะคะจะเอาพัดมาขายที่นี่แล้วก็ จะมีพี่มาแปรรูปเออเป็นพวงหรีดบ้าง หรือว่าเป็นพัดแบบนี้คุณผู้ชม มาขายให้เราบ้าง เดี๋ยวเราพาไปแนะนำกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้รองประธานกลุ่มนะคะ แนะนำนิดนึง สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพรเพ็ญฝ่ายสำลิดค่ะ
ค่ะหรือว่าเราเรียกกันว่าพี่หวก พี่หวกจะเป็นรองประธานกลุ่ม
ใช่ค่ะ
จักสานหมู่เกาะเออหมู่ห้าบ้านเกาะคุณผู้ชม
ใช่หมู่เกาะ บ้านเกาะค่ะ
ซึ่งที่นี่อย่างที่บอกว่าจะจริงๆการสานพัดนะคะคุณผู้ชมเป็นศิลปะเนาะเป็น ที่ชาวตำบลกงธนู สืบทอดมาจากพ่อแม่เนาะพี่หยวกเนาะ
ใช่ค่ะเราเป็นมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วค่ะปู่ย่าตายาย
ตั้งแต่สมัยเด็กๆอ้อๆเนาะ
ใช่ค่ะ
อ้อๆเราก็สานพัดกันมาแล้วพี่หยวกเพราะว่าส่วนใหญ่ที่นี่มีต้นไผ่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ มีมีไผ่สีสุกอยู่ค่ะเรามีไผ่
ใช่ อยู่เยอะเนาะเกือบทุกบ้านเนาะพี่หยวกเนาะใช่
เยอะเยอะแทบจะทุกบ้านค่ะ
มีไผ่แล้วก็เออไม่รู้จะทำอะไรนอกจากสานเข้าของเครื่องใช้แล้วแล้วก็
ใช่
มาสานแล้วก็แปรรูปเป็นพัดแบบนี้คุณผู้ชมกว่าจะได้ลวดลายเดี๋ยวยังไง วันนี้พาไปชมก่อนว่าวิธีการมีอะไรบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะ หลังจากที่ตัดไผ่มาแล้วจากต้นเนาะก็จะเป็นวิธีการจากนี่จะมีคุณแม่จักอยู่ ผู้เชี่ยวชาญและชำนาญที่สุดในตำบลแล้วนะคุณผู้ชมที่เราหามาเนี่ย คุณแม่หันมาโบกมือหน่อยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ได้จักเก่งอย่างเดียวยิ้มสวยด้วยนะคุณผู้ชมพอจักเสร็จจักเป็นเส้นเล็กๆคุณผู้ชมแล้วเราก็จะไปย้อมถ้าเกิดอยากได้สีอะไรก็ย้อมสีตามนั้นเลยหรือว่าถ้าจะเป็นสีธรรมชาตินี่ จะมีคุณแม่นี่คุณแม่แนะนำตัวหน่อยจ้า
ค่ะ นางเพชรรัตน์นวรัตน์ค่ะ
ค่ะสานมากี่ปีแล้วจ้า
ก็ ฝึก ฝึกมาได้สองปีได้แล้วค่ะ
ฝึกสานมาสองปีแล้ว
<laughs> ค่ะ
นี่คุณผู้ชมขาจะเป็นเส้นเล็กๆแล้วก็มาสานแบบนี้ กว่าจะได้คุณผู้ชม กว่าจะมาเป็นแผ่นแบบนี้คุณผู้ชม เสร็จแล้วนะคะ จะเป็นแผ่นแบบนี้ ที่นี่รับซื้อแผ่นละเท่าไหร่คะพี่หวัก
แปดบาทค่ะ
แปดบาทคุณผู้ชมขาแต่จะบอกว่าแปดบาทนี้ไม่ได้มาง่ายๆเนาะคุณผู้ชมก็ก็เห็นว่าโอ้ยากอยู่กว่าจะจักกว่าจะสานเสร็จพอสานเสร็จแปดบาทแล้ว เอามาตัด มาตัดให้ได้รูปแล้วก็เข้าเล่มเนาะมีลูกไม้คนตัดอยู่นี่คุณผู้ชมให้แนะนำตัวนิดนึงจ้า
ชื่อพรนิพาเบืองโคตรค่ะ
วันนี้พาตัดมากี่ปีแล้วคะคุณพี่
ตัดมาตั้งแต่เริ่มทำมาแล้วค่ะสามปีสี่ปีแล้วค่ะ
สามสี่ปีแล้วคือหลับตาก็ตัดถูกแล้ว ไม่ไม่ต้องบอกเลยว่าเออตัดรูปไหนหลับตาก็ตัดถูกแล้ว ตัดด้วยเย็บริมเข้าด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่างทำอยู่คนเดียว
จนเสร็จมาสำเร็จแบบนี้ค่ะ
แบบนี้คุณผู้ชม ต่อไปคุณผู้ชมถ้าจะแปรรูปเป็นพวงหรีดคุณผู้ชมขาด้านนี้จะเป็นการแปรรูป เอามาเข้าเขาเรียกเข้าเลยเข้าพวงเนาะเข้าพวงเนาะแนะนำตัวหน่อยค่ะคุณแม่
ค่ะ จินตนาปานเหมือนค่ะ
จินตนาปันทำตรงนี้มากี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่พศห้าเจ็ดค่ะ
ห้าสิบเจ็ดเจ็ดปีเจ็ดปีแล้วเนาะที่ทำตรงนี้มา อันนี้จะเป็นตามสั่งคุณผู้ชม ถ้ามีมีหลายราคาสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันบาท ห้าร้อยสามร้อยห้าสิบค่ะ
ห้าร้อยแล้วแต่แล้วแต่ อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นพวงหรีดที่บ้านเกาะหมู่ห้าของเราคุณผู้ชมค่ะ ไม่ทิ้งเนาะแม่เนาะไม่ทิ้งสามารถ เอามาแกะแจกเป็นของชำร่วยได้ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำแล้วก็ถามพี่หยวกกันว่ามีอะไรขายที่นี่บ้างพี่หยวกคะมีอะไรขายบ้างที่นี่ ให้พี่หยวกแนะนำคุณผู้ชมหน่อย
ที่นี่จะมีเป็นพัดขอบทองนะคะ
ใช่ถ้าขอบทองราคาเท่าไหร่คะ
ขอบทอง ราคาสามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาท
แล้วก็จะมีเป็นแบบลูกไม้ค่ะ ลูกไม้แล้วก็ขายสามสิบบาทจำหน่ายสามสิบบาทเหมือนกันนะคะ
สามสิบเหมือนกันคุณผู้ชม
และใช่ค่ะ แล้วเป็นกุ้นธรรมดาสีขาวแล้วจะขายยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทแต่ว่า
แต่ถ้าอยากได้เป็นของชำร่วยเราก็ลดได้นะคะ
สั่งเป็นร้อยเป็นอะไรบอกบอกพี่หยวกก่อนสามารถลดให้ได
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราลดได้ค่ะ
้
ลดได้ทุกขนาดค่ะ
โทรมาที่เบอร์อะไรพี่หยวกคะ
ศูนย์แปดเก้า ศูนย์เก้าศูนย์ เจ็ดแปดสี่แปดค่ะ
ติดต่อพี่หยวกได้เลยจะสั่งเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นก็ได้แต่ว่าบอกก่อนนิดนึง
ต้องบอกก่อนล่วงหน้าค่ะ
เดี๋ยวให้ทีมสานเร่งสานเลยค่ะ
ได้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และต่อไปคุณผู้ชมค่ะเป็นพวงหรีดที่เราจะแนะนำคุณผู้ชม แต่ว่าอย่างที่บอกไม่ได้มีใครอยากซื้อเนาะ แต่ว่าถ้าถ้ามันเกิดขึ้นมาก็ต้องยอมรับแล้วก็ซื้อเนาะแต่ว่าพวงหรีดที่นี่ดีก็คือว่าสามารถรีไซเคิลได้
<laughs> ก็ต้องยอมรับค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สามารถดึงพัดออกมาแล้วก็
เอาไปแจก
แจกได้ไม่ต้องทิ้งให้เสียดายนะคะ
ใช่ค่ะเรา
มีราคาเท่าไหร่บ้างนะคะพี่หยวกี
ม พวงเล็กสามร้อยห้าสิบแล้วก็
จะมีพัดกี่กี่อันคะ
มีพัดสิบเล่มแล้วพวงใหญ่สิบสี่เล่ม
สิบเล่ม สิบสี่เล่ม
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทเนี่ย
แล้วก็พวงละพันมียี่สิบแปดเล่มค่ะ
ยี่สิบแปดเล่มหรือว่าอยากได้ยังไงสั่งได้สีอะไรบอกได
สั่งได้ค่ะ บอกได้ค่ะ
้ หรือว่าจะมาดูที่บ้าน
ได้ค่ะ
ยินดีที่บ้านอยู่ตรงไหนคะพี่หวก
ใช่ค่ะ อยู่ทางเลยทางเข้าวัดโบสถ์
หมู่ที่ห้าบ้านเกาะเนาะพี่หยวกเนาะ
อ๋อ บ้านเลขที่ยี่สิบเก้าหมู่ห้าบ้านเกาะค่ะ
ใช่ จ้ะหรือว่าถ้ามาโก่งธนูเลยวัดโบสถ์มันทางเข้าซุ้มวัดโบสถ์มันนิดนึงคุณผู้ชมอยู่ขวามือ
ใช่ค่ะ
หรือว่าถามใครก็ได้
ใช่ค่ะ
เนาะกลุ่มพัดจักสานใครๆก็รู้จัก
ก็รู้จักค่ะ
นะคะอยากให้พี่หยวกฝากเน้นเน้นอีกทีนะคุณผู้ชมรับหิ้วถ้าใครสนใจนะคะเป็นของชำร่วยของขวัญของฝากสิบห้าบาท
ใช่ค่ะ
อ่ะยี่สิบ
ยี่สิบ
จะลดราคาให้อีกแล้วไหม
กับสามสิบบาทมีสามแบบค่ะ
ยี่สิบบาทแต่ถ้ามีเป็นลูกไม้แล้วก็คุ้นทองสามสิบบาทคุณผู้ชมยังไงอยากให้มาอุดหนุนแม่บ้านเยอะๆเพราะว่าเป็นเหมือนช่วยช่วยแม่บ้านเนาะ
สามสิบบาท สามสิบบาท ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทำจะจะได้ทำให้ชุมชนตำบลโก่งธนูเรามีรายได้เสริม
ที่ ใช่สร้างรายได้เสริมนะคุณผู้ชมอุดหนุน
ใช่ค่ะ
สินค้าเพราะว่าที่เนี่ยอาชีพหลักคือเกษตรกรเนาะพี่หยวกเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพวกเราทำนากันค่ะ เสร็จยามว่างเราก็มาจะทำพัดเป็นอาชีพเสริม
ใช่ ใช่
ทำให้ชุมชนตำบลโก่งธนูเรามีรายได้
ค่ะ
จากการสานพัด
แต่ว่ายุคโควิดแบบนี้ถ้าเกิดใครอยู่บ้านเฉยๆอยากเรียนรู้พี่หยวกก็ยินดียินดีสอนอยากมาเรียนรู้ก็ยินดีแต่
ใช่ค่ะ ได้ ใช่ค่ะได้ค่ะ
แต่บอกนิดนึงคนต้องน้อยนิดนึงคนเยอะไม่ได้ช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะต้องเว้นระยะห่างหรือว่าใส่แมสป้องกันนิดนึงนะคะคุณผู้ชมยินดีสอนยินดีให้ความรู้ตลอดเวลาเนาะสำหรับตำบลโก่งธนูของเราแต่ว่าวันนี้พวกเราฝากนิดนึงพี่หยวกฝากอีกนิดนึงว่าให้มาอุดหนุนสินค้ากันเยอะๆยังไงก็ฝากฝากด้วยนะคะถ้าอยากมาเรียนรู้เนาะน้องกาดเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะได้ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างนี้พวกเรานะคะนักการตลาดรุ่นใหม่จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรีขอขอบคุณพี่หยวกมากๆนะคะแล้วก็แม่แม่
ค่ะยินดีค่ะ
แม่แม่ที่ให้ความมาสอนพวกเราเนาะแล้วก็แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลนะคะแล้วก็ท่านปลัดแล้วก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโก่งธนูนะคะที่ให้ความอนุเคราะห์พวกเราด้วยนะคะแล้วก็พวกเราอย่างที่บอกนักการตลาดรุ่นใหม่จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรีขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามแล้วก็อุดหนุนสินค้าโอท็อปนะคะยังไงวันนี้สวัสดีค่ะ